กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วครับ คลิปนี้ก็จะได้พาพี่พาน้อง มารับชมบรรยากาศการตึกแหหาปลาณ หนองตูม บ้านใหม่ชุมพร ตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผม มันเปิดให้มีการลงหนองจับปลาเอาปลาขอนครับพี่น้องเอาปลาขอน <laughs> ในราคาอัตราบัตร100ทุกที่นั่งและที่ยืนครับผมโอ้ หนองน้ำเพิ่นก็กว้างกวางใหญ่ยาวเลยครับบรรดาเซียนเห็นก็รู้ลังทั้งเทมาหลายครับขนาดครับพี่น้อง โอ้เป็นทรงหมานกันอยู่ครับเป็นทรงหมานกันอยู่ โอ้หุ่นสะดุ้งเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาขาวครับเป็นปลาขาว ปลาสอยนี่แหละครับ เป็นหนองน้ำธรรมชาติครับผมเป็นปลาธรรมชาติ พวกปลาขาวปลาสอยปลาตองกายปลาขาวไปนี่แหละครับ ผมก็ได้มาถ่ายทำบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ่งครับผม โอ้เพิ่นมีรางวัลนำเด้อครับพี่น้องเพิ่นมีรางวัลนำชิงรางวัลเนี่ยครับ บรรดาเซียนแหเซียนสะดุ้งเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ลงไปได้สักพักแล้วล่ะครับลงไปได้โดนเติบแล้วผมตะมาฮอดมาถึงครับพี่น้อง ทางผู้จัดเพิ่นก็ มี รางวัลครับมีรางวัลพร้อม เป็นรางวัลอหย่างศึกชิงหมูบ่ เป็นรางวัลหมูครับ นี่ครับนี่ครับรางวัลเพิ่น
ร้านเลยล่ะ
มี3รางวัลบ่ครับรางวัลเพิ่น
อ้าวแม่นแม่น
<laughs> รางวัลมี ศึกชิงหมูเลยครับหมูดำโอ้ ไม่หมูยังเลยนี่ นี่ครับรางวัลที่1วะนี่นอนเองแม่งอยู่นี่นี่ โอ้คักคักคักอันนี้รางวัลที่1ครับพี่น้องเป็นหมู ดำบ่อันนี้รางวัลที่2นี่ซีเมนต์ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าครับผมรางวัลที่3นี่ซีเมนต์กระติบข้าวครับ เอาผู้ใดสีโชคสีหมานเพื่อนวัดอันใดน้อยวัดป่าตัวใหญ่บ่ครับ
แม่นครับ
วัดป่าตัวใหญ่ครับเพิ่นเอาน้ำหนักปลามาสั่ง นี่พี่เสกคนหล่อ เอ้ยโอ้คักเด้อพี่น้อง ห่วยแม่นยังเลยนี่
ต้มไก่
อาหารต้มไก่ครับ <laughs> คักคัก
ไล่สด ปลา
เพิ่นมานอนเฝ้าอยู่พี่แหละครับพี่น้องบรรดาทีมงานผู้จัดหนองเพิ่นก็ได้ คักคักคัก จวดจาดลงไป เอ้ยมาเบิ่งผลงานนี่พ่อเพิ่นครับพี่น้อง ได้แล้วครับ ว่าเบิ่งเนี่ย โอ้ เป็นพวกปลาเหี้ยงพวกปลาขาวปลากุ้มบ่โอ้ครับ
ปลากุม ปลากุมปลากุมปลาสร้อย
ขาวปลากุ้มปลาสวยโอ้พี่อยู่ในกระติกเพิ่นน้ำอีกเด้อครับพี่น้องขอเบิ่งเนี่ยเด้อครับ อยู่ในโอ้ ห้วยห้วยห้วยบ่แม่นสิขายคักแล้วบ่ครับทั่วสิฮอดค่ำนี่บัตร100คุ้มแล้วเด้อนี่พี่น้องคุ้มแล้วคุ้มแล้ว โอ้ บ่ได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่จังสิ ลักษณะนี้พอได้อยู่ได้กินละครับบาทนี่ ได้กันทั่วหน้าสุผู้สุคนอยู่ครับซ้อมเบิ่งแล้ว โอ้มันหนึ่ง ไล่ตีนแหคุ้มเอาหยังบ่พุ่น คุ้มเอาป่าใหญ่วะ คือสิได้ไล่ตีนแห เบิ่งนี่พ่อเพิ่น สองนี่มันสิห้าวขึ้น ยังบ่
หญ้าหลายเนาะ
หญ้าหลายเห็นบ่ครับอยู่ลุ่ม โอ้เบิ่งอีพ่อเพิ่นบัดนี่นี่นี่
ล้างเนี่ยพ่อใหญ่ล้างออกเนี่ย
นี่เบิ่งอีพ่อเพิ่นนี่
ล้างออกเนี่ย
สุดยอดคุ้มเป็นคุ้มนี่บัตร100
ล้างขี้ตมออกเนี่ย
บัตร 100คุ้มเป็นคุ้มให้เลยว่าอีพ่อโอ้ยคัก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 นี่
คักคักคักพูด
นี่แหละซัวสิเบิดมือนี่คือเบิ่งโอพี่น้อง ในบาทละซ้ำนี่นี่เอา
นั่นลงไปเยอะนี่
บาทละซ้ำนี่ก็เอาปันได
โอ้ยบ่ได้
ซัวสิเบิดมือนั่นบ่อีพ่อคนโอ้
มุดบ่ได้มุดตัว
บ่ได้หมดยากว่าปลาขาวเป็นปลาขาวปลากุ้มปลาสวยครับผมอึ โอ้คักคักคัก คุ้มแล้วคุ้มแล้วบาทนี่ เพิ่นมีแม่บ้านมาปวดมาเก็บปลาให้ความนี่โอ้
โอ้พื้นคันว่ามีหญ้านี่มัน
ยังคักเนาะพี่พ่อเนาะโอ้มันมีหญ้าอยู่ลุ่มแม่นบ่
เอ้ย แม่น
โอ้ครับ
คนกวนคุณก็แตกขึ้นมาพี่อะ
แม่นอีหลีเนี่ย
แต่ว่าบ่ไปอยู่แต่นี้
อยู่แต่นี้นะผมซ้อมเบิ่งแล้วเดี๋ยวผมยืนอยู่ทั้งว่าอีพ่อนี่ละเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นเรื่อยว่าก็เรื่อยมาหานี่
มารุ่นหมู่ซ้ำพุ่น
โอ้มาลุ้นหมูซ้ำโอ้ปลามีแต่ตัวงามๆเด้อครับนี่
เนี่ยตามสิ้นหาเนาะ ปานคัดเอาพุ่นเนี่ย
เฮีย 3 เส้นหาโอ้ยก็คัดเอาคักๆเนาะปลาสวยมีแต่ตัวงามๆเด้อครับพี่น้อง
แม่น
จับนุ่ม
รุ่นนี้ปลาสวยมีแต่ตัวงามๆเลย
10ตัวก้อยกิน3คนบ่เบิดพุ่นแล้ว
เว้ยคักแล้วคักแล้วบาทนี่
ไปมาก้อยเอาเหล้ามาเลย
ครับ ตัวต่อไปว่าตัวต่อไปโอ้บรรดาสะดุ้งเพิ่นก็เป็นจังไดเบิ่นเขาเจ้าพากันได้อยู่บ่
ได้คือกัน
งวดสะดุ้งก็ได้เนาะอยู่ทางหุ่นครับ
แม่น
โอ้ น้ำนี่มัน
น้ำเพียงหัวเข่า
เพียงหัวเข่าเพียงแอวไปนี่เลยครับพี่น้อง
บ่ถึงเอวดอก
เบิ่งเอารอดครับน้ำบ่เลิกปลาขวัญครับปลาขวัญ
ผู้เตี้ยก็สิอยู่เอวนี่ล่ะ
มองเลิกสุดนี่ที่ว่าก็ที่วางแอวนี่นะที่โอ้พระเจ้าสูบน้ำใส่น้ำปังนี่เนาะ
แม่น <laughs> แม่นครับ
ว่ามันสิได้ แห้งลงปานนี้
มาเอาปลาคอนเอา
เมาปลาขวัญครับพี่น้องเมาปลาขวัญอีว่าเมาปลาขวัญเสียทีตั้งแต่ว่าอยู่ใต้อยู่พื้นมันมี
<laughs> เนี่ย
หญ้านี่ละ ก็เลยเป็นที่ยากๆเนี่ย ซั่นก็สิคักอยู่
โอ้ย2 บาทพอพุ่นเนาะคันบ่มีหยัง
แต่ซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้วนี่
แต่ซ้ำนี่หาสิฮอดค่ำ
ยังปวดบ่ทันแล้วอยู่นี่พี่น้องขนาดสองคนปวดช่วยกันเนี่ยนี่
หาสิฮอดค่ำก็สิปานใดแม่นบ่
<laughs> โอ้ยสัวสิฮอดคำบ่ต้องถามถึงล้นกระติกครับกันแนวนี่ <laughs> คัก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 แล้วคักแล้ว เอาเดี๋ยวผมพาไปชม เบิ่งอีกเรื่อยๆครับผม ก็อาจสิบ่ทันพ้อดอกปลาใหญ่ปลาต้องกาวกายใหญ่ปลาข้าวใหญ่ ก็อาจสิมีจังซี่ละนี่พวกปลากุ้มปลาสวยนี่ละเอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องครับผม โอ้นี่แม่นคนหูจักกันบ่นวนี่เพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆมานี่เป็นจังได
พอได้ปิ้งพอได้ปิ้ง
โอ้พอได้ปิ้งอยู่ว่าซั่น ว่าแม่นผู้ใด
ปลาไปปิ้งมาปลาไปปิ้ง
<laughs> ได้แท้แล้วแม่น อยู่บ้านเดียวกันหูจักกันครับพี่น้อง หมานอยู่บ่ ใจล่ะไว้เอามาเบิ่งเนี่ยเป็นหยังคั่นเอ้ย
ได้สอบหนึงแล้ว
แหจักเซนนี่
3 เซน
3 เซน ห้วยก็สิคัดเอาโพดพุ่นตัวนี่เล่นอยู่เลาะนี่ เล่นอยู่น้ำปังนี่เพิ่นห้าวเขาขึ้นว่าคั่นเพิ่นปวดบ่ทันแล้วอยู่นั่นอีพ่อน่ะนี่เพิ่นเอาอยู่เลาะนี่เด้นี่เบิ่ง
เอาปลาไปปิ้งนะพี่น้อง
เอาเรียนเชิญเขาเจ้ากันน่ะ
มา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 ปลาไปปิ้ง
น้องนุ่งที่บ้านเดียวกันหูจักกันครับมากับบ่เอื้อนบ่สวนเนี่ยเนาะเอ้าไปแล้วไปแล้วพุ่นเสียดายอยู่เนี่ยนั่นก็ขึ้นเนี่ย
โอ้
ไง นี่แหละของมันแซ่บนี่นี่ได้อุดหนุนน้ำข้าเจ้าไปกล้วยอยู่แล้วครับข้าเจ้าโชคข้าเจ้าหมานเท่าก้อนผุนละ ผมบ่ได้ลงน้ำมูเพิ่นเอามาโชว์เนี่ย อันอยู่ในสอบนั่นได้ปลาใหญ่อยู่บ่ ปลาตองตัวหนึ่ง โอ้เอามาเบิ่งผลงานเพิ่นครับ โอ้ยมันก็คุ้มโพดบุญละเว้ยนี่โอ้ปลาสวยมีแต่ตัวงามๆเนี่ย เฮ้ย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  โอ
แปลวแหมาแปลวแหมา
้คักอยู่คักอยู่ครับพี่น้องคักอยู่อันแนวนี่ เปิด คุ้มแล้วคุ้มแล้วเอ้า อยู่ไสปลาตองอยู่ลุ่มพุ่นบ่บ่เห็นซ้ำ
บอล อยู่ตรงใต้
หรือลามไว้บ่
บ่ได้ใต้กระสอบ
โอ้ โคตรได้กันทุกคนเลยเด้อครับพี่น้องนี่ ว่าผิดหวังครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง หนองตูมบ้านใหม่ชุมพร ตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผม อักแล้วโอ้ยผุดอ่อนซ้อนป่าอยู่ในสะดุ้งเขาเจ้าเด้ผุนเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้อง เอารับชมบรรยากาศไปน้ำกันครับผม ผมก็ที่คอยไทยคอยทำไปให้พี่ให้น้องเลยเบิ่งไปนี่ละ เอานี่เพิ่นที่มาซุ้มใส่กันปลาบ้อน พระเจ้าซุ้มใส่กันนี่ครับนี่ปลาบ้อนอยู่นี่ว่าท่าน นี่ผู้นี้เพิ่น สิมาซ้ำเติมเอก เอาถ้าเบิ่งเพิ่นสิถือของไผหรือสิรอดไปได้อยู่บ่เอา สามด่างเลยครับบาดนี้พุ่นสี่ด่างมารัดอีกแล้วมันเป็นปลาตองกายบ้อนอยู่นี่ โอ้หาด่างรัดใส่กันเลยเอาสีนี้ไปใส่รอดหารุ่นหาชมไปนับกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวเหียไปพวก
หาด่างหาด่างอยู่นี่เอา
เออมันหยาแหงบ่มีเผา
เบิ่งหาด่างอยู่นี่สิ ด่างใดที่มีอาการครับโอ้ยผมก็บ่ได้ทายให้เบิ่งตอนเพิ่นซุมกัน ถามแล้วว่าเป็นปลาตองกายบ้วนว่าเพิ่นสิได้ใส่กันไปรัดน้ำข้าเจ้าอีกแม่นี่เฮาก็ได้ เอาเริ่มลงไปนั่นบ่เที่ยมันขึ้นมาพี่ <laughs> โอ้คัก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 พี่น้องคือ แห3 เซนพอดีครับแห3 เซนนี่สิพอดี เอาลงไปน้ำสำเพิ่น พุ่นละเขาไปกลางพุ่นมองก็เนาะ อันนั้นที่นี้เขาไปมองเฮะนั่นโอ้ บ่ถือกจักด่างครับพี่น้อง บ่ถือกจักด่างเลยเพิ่นสมกันอยู่นี่ว่าหั่น บ่ต่ำบ่ตึงจักด่างว่าซั่น เอออยู่แล้วว่าซั่นถือกอีพ่อพี่อุ้ยเอาขึ้นอีกเลยเด้นั่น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 เอาแม่อยู่ต้นนาน อู้อู้อู้อยู่แล้ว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 อีพ่อนี่อยู่แล้วผู้เพิ่นหมานเฮียง เอาแม่อีพ่ออยู่หันนั่นนั่นนั่น อีพ่อเอาเลยนั่นอยู่ต้นนานั่นนั่นละนั่นละมันขึ้นหันวังหันนั่นเออ โอ้ นี่ปลาตองกายครับปลาตองกายไงถือของอีพ่อเสร็จแล้วละบาดนี่ว่ามันบ่มีถือด่างใดเลยอีพ่อผู้เก่านี่ละผู้เพิ่นหมานนี่ละ เอ้
ไทยถ้าผู้เก่านี่
ยไทยแต่ผู้เก่านี่ละผู้เพิ่นหมานนี่เอ้า โอ้เป็นปลาตองกายครับพี่น้อง ใส่ถ้วยใส่งาม จุ่มชัวเดี๋ยวเป็นหยังเดี๋ยวว่าไป คักแล้วคักแล้วมาแล้วเด้อปลาใหญ่พอได้ไปสั่งเอาหมูน้ำหมูเพิ่นอยู่ตัวนี่พอได้ลุ้นอยู่เด้
โอ้ย
อย่าได้หมูเมียบ้านน้อยพ่อเนาะ
ว่ามันสิได้หมูเมียพ่อหมูบ่ที่
นั่นอีพ่อนั่นก็ห้าวปลาขาวขึ้นครับโอ้ นั่นนั่นนั่นมันกันทุกผู้ทุกคน นั่นน้องเพิ่นก็ห้าวขึ้นมาล่ะ ปลามันขึ้นดีครับพี่น้องว่างั้นนี่ผมห้องผมเห็นมันขึ้นอยู่นี่แหละเป็นปลาต้องกายนะมองอีพ่อยืนอยู่นะ เพิ่นใส่บ่ถือกว่าหัน เพิ่นบ่เห็น แต่ว่าผมเห็นอยู่ โอ้น้องเพิ่นก็ได้ นี่ครับ เป็นปลาขาวกุมปลาขาวสวยโอ้
โอ้มาปลาปิ้งแล้วพี่น้อง
คัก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  เอา ยันเตือน พี่น้องเปิดมา
มามาพี่น้อง ไม่ชุมพร
<laughs> อันไม่ชุมพร ปลาขวัญเนาะพี่น้องเนาะปลาขวัญปลาขวัญ โอ้ย100ก็คุ้มพวดพุ่นละครับนี่สุดสิคุ้มเลย โอ้พุดมันดาสะดุ้งเพิ่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจังสิไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเอาอยู่เลาะนี่ซะก่อน <laughs> โอ้เห็นปลามันขึ้นอยู่เวิ้งนี่นะนี่ จังว่าเขาเจ้าสุมใส่กันวังหันนี่ ก็มาถือของอีพ่อผู้นั้นซ้ำผู้เพิ่นหมาน หมานกันสุผู้สุคนอยู่ครับพอได้ไปอยู่ไปกินอยู่ ผู้หมานแห้งก็ได้ไปค้าไปขายพุ่นละ เอาติล่ะปลาขาว กุ้มขาวสวยจังสิ โลละ40 50นี่ คันขายได้เด้ล่ะ กุ้มพวดพุ่นละชั่วสิเบิดมือจากน้องเพิ่นนี่เพิ่นก็ได้หลายอยู่นี่ บ่ได้น้อยเด้ผลงานเพิ่นก็ได้ เบิ่ง ปลาก้อยก็แซ่บพวดพุ่นละ โอ้เพื่อนผม มวมเบิดตัวรวดถ้วยใส่ถ้วยแก้วแล้วก็มวม <laughs> รวด <laughs> แนวนี่ เอาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ตัวน้องครับบรรดาเทียนเห็นบ่ทันมีผู้ขึ้นเด้อครับบ่ทันมีผู้ขึ้น คันลักษณะนี้คือปลาหลายครับปลาหลาย คันลักษณะนี้คือปลาหลายพอได้อยู่ได้กิน หนองใดปลาบ่มีนั่นสังเกตง่ายๆโลดครับ ขนแพขนแหขึ้นฟังย่างๆย่างๆโลด <laughs> อันนี้คือปลาหลายคันแนวนี้พอได้อยู่ได้กิน เมื่อเข้าเจ้าสู่ตัวกันครับ